สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ชาวประกันสังคมทุกท่าน วันนี้จะมาเล่าข่าวถึง เงินชดเชยนะคะ ลูกจ้าง มาตรา 33 นะคะ เริ่มจ่ายเงินแล้วนะคะ เข้าไปเช็คระบบได้ที่ www.sso.go.th นะคะ ระบบประกันสังคมนะคะ ช่วงว่างงานเพราะโควิดนะคะ วันที่ 2 แล้วนะคะ www.sso.go.th ประกันสังคมมาตรา 33 จ่ายเงินชดเชยลูกจ้างว่างงานจากโควิด วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ ก็คือ 21 เมษายนที่สำนักงานประกันสังคมเริ่มจ่ายเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 ล็อตแรกที่ลงทะเบียนขอรับเงินทดแทนกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยหรือเพราะโควิด อัตราร้อยละ 62% ของค่าจ้างรายวันไม่เกิน 90 วัน ใครลงทะเบียนได้บ้างนะคะ ผู้ประกันตนที่ไม่ได้ทำงานหรือนายจ้างไม่ให้ทำงาน กักตัว 14 วันเนื่องจากสัมผัสหรือใกล้ชิดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ผู้ประกันตนที่ไม่สามารถทำงานได้และไม่ได้รับค่าจ้างทั้งที่นายจ้างหยุดประกอบกิจการเองหรือหยุดประกอบกิจการตามคำสั่งของทางราชการ ล่าสุดมีผู้ยื่นขอใช้สิทธิ์ 800,000 ราย จากการตรวจสอบเบื้องต้นมีผู้ที่เข้าเกณฑ์แล้ว ราวๆ 400,000 ราย ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการรับรองจากนายจ้าง โดยนายจ้างและผู้ประกันตนจะต้องให้ข้อมูลที่ตรงกัน ผู้ประกันตนขอยื่นใช้สิทธิ์ 2 ช่องทางดังนี้ 1. ยื่นผ่านเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th หัวข้อขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานออนไลน์ 2. ยื่นโดยวิธีปกติโดยดาวน์โหลดแบบขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานในเว็บไซต์ www.sso.go.th และพิมพ์แบบออกมากรอกข้อมูลพร้อมแนบสำเนาหน้าบัญชีธนาคารและจัดส่งเอกสาร ให้สำนักงานประกันสังคม ให้สำนักงานประกันสังคมทางไปรษณีย์ตอบรับ โทรสาร อีเมล ไลน์ ตามที่สำนักงานประกันสังคมในแต่ละพื้นที่กำหนด แล้วจากนั้นจะได้รับการแจ้งผลการตรวจสอบคุณสมบัติ หากไม่ได้รับสิทธิ์สามารถอุทธรณ์ได้ในภายใน 30 วัน ส่วนนายจ้างจะต้องกรอกแบบรับรองการปิดกิจการจากเหตุการณ์โควิด -19 ทางเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th หรือจะติดต่อสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ก็ได้ สอบถามเพิ่มเติมสายด่วนสำนักงานประกันสังคม โทร 1506 ขอบคุณข้อมูลดีๆที่ได้มาจากสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ